สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆลงมาในบ่อผักบุ้งนะครับ หรือในแปลงผักบุ้ง ก็มาใส่ปุ๋ยกันนะนะครับ ก็หลังจากที่จุดนี้นะครับ จุดตรงที่ที่เห็น ในคลิปอยู่นี้ที่เจใส่ปุ๋ยไปก็ ตัดเสร็จไปเมื่อเช้านะครับ ตัดเสร็จเราก็จะใส่ปุ๋ยตามเลยนะครับ เพราะว่า ผักบุ้งจะได้ออกยอดไวๆเพื่อที่อาทิตย์หน้าเราจะได้มีตัด ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับความจริงผักบุ้งบ่อนี้ก็ สามารถตัดได้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งช่วงนี้ก็ตัดประมาณ เจ็ดถึงสิบ แถวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เกือบทุกวันนะครับ ก็มีทยอย เจ็ด บ้าง สิบ บ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มีตัดเกือบทุกวันนะครับ ครับแล้วก็ผมขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ ตอบคำถามเพื่อนของผมอยู่คนหนึ่งนะครับ ซึ่ง น่าจะอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ น่าจะ น่าจะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่จังหวัดนราธิวาส น้องเขาบอกว่า พื้นที่ของเขานะเป็นพื้นที่น้ำท่วมอยู่ตลอดทั้งปี อยากถามว่า ปลูกผักบุ้งได้ไหม ครับ พื้นที่ตรงนั้นถ้าหากว่า เป็นน้ำเค็มนะครับ ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยหรือว่าน้ำจืดนะครับ ถ้ามีแหล่งน้ำจืดนะครับ ปลูกได้ครับ แล้วพื้นที่ตรงนั้นต้องสามารถมีคันดิน กั้น กั้นน้ำได้นะครับ สามารถเก็บกักน้ำได้ก็สามารถทำได้นะครับ บุ้ง ก็ ถามมาอีกนะครับว่า จะต้องเตรียมตัวและเตรียมพื้นที่อย่างไร ครับการเตรียมพื้นที่ก็ทำยังไงก็ได้นะครับทำทำแปลงนาของเราหรือแปลงผักบุ้งที่เราจะปลูกผักบุ้งทำยังไงก็ได้ครับ ทำพื้นที่ให้เสมอที่สุดนะครับ ผมขอแนะนำถ้าคิดจะปลูกนะครับทำพื้นที่ให้เสมอที่สุด อย่าให้มันต่างระดับกันมากนักนะครับ ครับแล้วถ้าจะคิดจะปลูกผมก็ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ทราบว่าที่พื้นที่เท่าไหร่ แต่ขอให้แบ่งเป็นสองแปลงนะครับ แบ่งเป็นสองแปลง ปลูกสลับกันไปมาอย่างบ่อที่หนึ่งปลูกไป แล้วเราก็ตัดผักได้ สักหกมีดหรือหกอาทิตย์ เราก็ปลูกบ่อใหม่ตามไปนะครับ ครับแล้วผักบุ้งเราจะมีตัดตลอดทั้งปีนะครับ ก็ขอแนะนำแบ่งเป็นสองแปลง และที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะปลูกผักบุ้งนะครับ ไปเรียนรู้เรื่องตลาดก่อนนะครับ ไปหาตลาดรองรับให้ดีก่อน เพราะว่า ผักบุ้งหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยแล้วผักบุ้งไม่รอเรานะครับ ผักบุ้งจะ ออกยอดอยู่ตลอดเวลา ก็ขอแนะนำนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนไป ที่คิดจะปลูกผักบุ้งแนะนำให้ไปหาเรื่องตลาดให้ดีก่อน ไปดูเรื่องตลาดให้ดีก่อนนะครับ ตลาดนี้สำคัญที่สุดนะครับ ที่ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็สรุปดังนี้นะครับ มีพื้นที่แปลงนา ก็ปรับพื้นบ่อหรือพื้นนาให้เสมอนะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำจืดเข้ามาใช้นะครับ ก็สามารถปลูกได้เลยครับ ครับ และที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องเป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่น้ำกร่อยนะครับ และไม่ใช่เป็นพื้นที่ดินเค็มนะครับ ถ้าแบบนั้นปลูกไม่ได้นะครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ